ที่ฟังจบลงไปนั้นเสียงตามสาย เสียงตามสาย ก่อนที่เราจะ มาร่วมกันฟังต้องปฏิบัติตามที่เสียงตามสายเขาบอก วันนี้เมื่อ ฉันยังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆหลวงพ่อจะออกไปบ้านตาดไปตรวจไปตรวจงานไปดูงานอีก เพื่อลูกหลานทั้งหลายทำงานเป็นยังไงมีปัญหาอะไร ถ้าหลวงพ่อไปหลวงพ่อเออเอาจุดนี้ทำยังไงนะ จุดนี้โอนะลูกหลานโอโอโอเพื่อจะให้งานมันแล้วเสร็จเร็วต้องช้า แต่หลวงพ่อจะเข้าไปเลยวันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะ เริ่มไปอยู่บ้านตาดแล้วลูกหลานไปอยู่กับนั่น ไปพักที่บ้านตาด บอกกับสมภารไว้นั่นแหละสมภารหลวงพ่อสุธรรมไว้แล้ววันพรุ่งนี้ผมจะมา พักค้างนะหลวง เจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อก็คงจะได้อยู่วันพรุ่งนี้บนพรุ่งนี้ก็ คงบิณฑบาตฉันเช้าที่วัดป่าบ้านตาดนะวันที่สาม แล้วก็วันที่สี่แล้วก็วันที่ห้าคงจะเป็นสามวันลูกหลานอยู่บ้านตาดนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ลงวันที่ห้าเสร็จงานแล้วหลวงพ่อคงจะกลับวัด เว้นเสียแต่มีอะไรจะต้องปรึกษาปรารภกับคณะสงฆ์มีอะไรอีก อันนั้นก็คงจะอยู่รออีก วันที่ วันที่ห้านะ แต่ไม่มีหลวงพ่อก็จะกลับ อันนี้ก็เราเราเก่าให้ลูกหลานได้ฟังนะ และก็พร้อมกันนะลูกหลานนะ เหรียญศรัทธาญาติโยมมาจากกรุงเทพทำมาถวาย งานของหลวงตาของพวกเรา กันเนื่องมาจากหลวงพ่อลงไปกรุงเทพลงไปกรุงเทพนานแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้นะลงไปจะตายท่านอาจารย์ ที่จะมีการ ฉลองเจดีย์หลวงตาเนี่ยจะมีของที่ระลึกไหมโอ้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีอยู่แล้วลูกหลานศรัทธาญาติโยมไหมวะ แต่ก็หลวงพ่อเองก็ไม่เคยทำ แต่มีศรัทธาญาติโยมทำให้ก็ยินดี เพื่อเป็นของที่ระลึกครับ ในเมื่อผมทำเสร็จแล้วผมก็ คงจะทำลายบอกบอกทิ้งเลยนะไม่ให้มีอะไรอีกนะหลวงท่านอาจารย์ เออดี เมื่อทำเสร็จแล้วก็ ถวาย เป็นการบูชาพระคุณหลวงตา นี่แหละอันนี้เขาก็เลยทำมาถวายนะลูกหลานพอทำถวายหลวงพ่อก็เลยตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะ รู้ไอ้หลวงพ่อปลุกเสกหรือยัง หลวงพ่อบอกว่าการปลุกเสก พระพุทธรูปก็ดีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปก็ดีปลุกเสกครูบาอาจารย์ก็ดี ไม่ใช่ไม่ใช่สถานะของ อย่างศิษย์อย่างศิษย์อย่างพวกเราจะไปปลุกเสกอาจารย์ใช่ไหมล่ะ เออที่แรกอาจารย์กับปลุกเสกลูกศิษย์ให้เป็นคนดีใช่สอนอย่างนั้นสอนอย่างนี้ พอมาถึงโค้งเหรียญของหลวงตาลูกศิษย์มากับปลุกเสกหลวงตามันไม่ใช่เรื่อง มีแต่ว่าขออัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก ที่เป็นผู้มีบุญหนักสักใจ และก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงตา และก็บารมีขององค์หลวงตาที่ได้บำเพ็ญมา ยาวนาน จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลเป็นที่รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม และก็ขอประมวลมารวมกัน ด้วยคุณ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งมวลอย่างที่กล่าวมาเขาเป็นพลัง ขอให้มีเป็นพลัง ในเหรียญของหลวงตาขอให้คุ้มครองพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าทุกท่าน ที่ได้รับเหรียญไปแล้วก็อืมให้ตลอดปลอดภัย ไปณสถานที่ใด ในเมื่อมีภัยอะไรก็ตามที่ไม่พึงปรารถนาขอให้ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพบุญอานุภาพบุญบารมีขององค์หลวงตาคุ้มครอง ลูกหลานทุกคนเนอะหลวงพ่อคิดนั้นเองนะลูกหลานนะไม่ใช่ปลุกเสกนะ <laughs> ไม่ใช่ปลุกเสก มีแต่อัญเชิญอัญเชิญ คุณพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาในมาอยู่ในเหรียญ เหรียญหลวงตานี่ก็แปลกนะลูกหลานเมื่อวานครับ ไปที่วัด หลวงพ่อสุธรรม ไปวัดป่าบ้านตาด แล้วกุฏิหลวงพ่อจุใจที่ไฟไหม้นะที่ไฟไหม้ พอไฟไหม้เสร็จ เขาก็ไปเขี่ยขุนเขี่ยหาที่มันของนะ ไอ้นิ้วนิ้วเท้าของหลวงตาที่มันหลุดออกมานิ้วเท้าทางซ้ายหัวแม่โป้งนะ เขาก็เอาเอา เอาผ้าจะเอาถุงใส่ถุงพลาสติกพันแล้วก็เอากระดาษเอากระดาษพัน กระดาษพัน เสร็จแล้วก็เรา มันก็อยู่ในนั้นนะ มานั้นเวลาพาเขาไปคุยเขี่ยมันมันไหม้หมดแล้วเป็นฐาน พอไปคุยเขี่ยเห็นแต่เห็นแต่กระดาษกระดาษห่อห่อหลวงหลวงแม่เท้าหลวงตาเนี่ยกระดาษเนี่ยนะเป็นโป้งของแม่เท้า เออเป็นอะไรเนี่ยวะ เออถ้าไม่มีกระดาษห่ออ่านไม่มีกระดาษไม่รู้เราว่าเป็นกระดูกหลวงตาเอานะไป แต่นี่เขาก็เขากระดอกเขาก็เขียนไว้ว่า อันนี้เป็นกระดูกข้อเท้า ข้างซ้ายของหลวงตาที่เนี่ยในได้เก็บไว้ที่นี่เขาก็มีรายชื่อนายแพทย์ด้วยนะ เขียนนะ เออถ้าดูถามว่า ถ้าไม่เห็นกระดาษแผ่นนั้นไม่รู้จะเป็นอะไรกัน <laughs> มันเป็นข้อกระดูกไฟไหม้ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เห็นกระดาษแผ่นนี้แปลว่าได้ ได้โยนทิ้งแล้วมันกระดูกหลวงตาอันนี้เป็นมันเป็น มันเป็นข้อความเขียนอยู่นั่นนะ ก็เลยเอาตัวนั้นอ่ะ โอ้มันกระดาษแผ่นนั้นห่อ นี่แหละ หลวงตาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะลูกหลาน แล้วก็พร้อมกันท่านเอากระดาษไปอีก รูปหลวงตาหลวงหลวงตานั่ง นั่ง ไฟในในกุฏิหลวงพ่ออยู่ใจนะไฟไหม้หมด ในในรูปภาพนะ แต่ยังเหลือแต่หลวงตาเนี่ยรูปหลวงตานะไฟไม่ไหม้ขอบนะไฟไหม้แต่รูปหลวงตานะยังอยู่อย่างเก่า โอ้ทั้งที่ไฟไหม้อย่างรุนแรงเหมือนกันนะ แปลกๆเหมือนกันนะหลวงตาและลูกหลานนะ อันนี้ก็เราเล่า ความนั้นให้ลูกหลานได้ฟังแต่แต่ที่ท่านนายอำเภออำเภอนายูงนะไฟไหม้บ้านมาเนี่ย ไฟไหม้บ้านเนี่ย ไม่ไฟไหม้สองชั้นเนาะมัน ข้างล่างล่างเนี่ยเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ เออเจ้าของไม่อยู่อย่างไรไฟไฟฟ้ารถวัดลงวงจรเนี่ยก็เป็นไฟไหม้เลย พอไหม้นายอำเภอก็ไปก็ไปตรวจไปตรวจ ไอ้กระบะ ที่หิ้งพระเขานะหิ้งพระเขาใส่ พระพุทธรูปด้วยเหรียญด้วยแล้วแต่ต่างนั้นนะ โอ้ยไฟไหม้เนี่ยหงิกงอหมดหมดไปขนาดเหรียญก็หงิกหงิกงอไป แต่รูปหลวงตาเขาใส่ซองพลาสติกเอาไว้ในนั้นนะ เออ ไม่ไหม้วันเอาไป เออไม่ไหม้หลวงตายังยิ้ม อยู่ใน อยู่ อยู่ในอยู่ในไอ้ซองพลาสติกว่างั้นเถอะ ทีนี้ เออหลวงลูกเขาก็มาถวายตรงนายอำเภอก็มาถวายโอ้ท่านอาจารย์แปลกเพราะฉะนั้น ที่อื่นไหม้หมดตัวแต่ ในพลาสติกหลวงตาในไม่ไหม้เพราะฉะนั้นอยู่ในกรอบนั่นนะท่าน นี่แหละผมก็จะเอาไปถ่าย แต่ตามลูกนั่นก็หลวงพ่อเนี่ยเพิ่นก็แจกให้เขาเนาะไปให้ชาวบ้านมาแจกแจกอย่างลูกหลานอย่างนี้แหละ เออจะไป แต่นายอำเภอก็เลยเอาไป พิมพ์ไอ้มาถ่ายแจกอีกแต่พัตเบือลงไป เออหลวงพ่อโอ้ตามไม่จริงหลวงตาก็ชักจะเกินไปแล้วว่าทำไม เออไม่คุ้มครองบ้านก็เลยคุ้มครองแต่ตัวเองเนาะว่านะ ตามไม่จริงน่าจะคุ้มครองบ้านเขาด้วยนะได้คุ้มครองแต่ตัวเองไฟไม่ไหม้แต่ตนเองหลวงตาเนี่ยชักจะเกินไปแล้วหลวงพ่อความไป เออ แต่ข้าวนี่นะเหรียญข้าวนี่จะให้คุ้มครองทั้งลูกทั้งหลานนะวันนี้นะ เออ ทีนี้เนี่ยนะ มีคนหนึ่งอาจจะ อำเภอนะทางโคราช ไม่มีงานแต่ไปต้มข้าวต้มมาเนี่ย ต้มข้าวต้มหม้อบักใหญ่สองหม้อ พอต้มเข้าไปเลย เหรียญอยู่ใน เหรียญอยู่ในกระเป๋าตัวเองก้มลงไปมัน ตัวเองไม่เห็นเนี่ยไปมันหลุดลงไปในหม้อเลย เหรียญหลวงตานะ ลงไปในหม้อได้เลยก็ ต้มนะต้ม ไอ้หม้อหนึ่งนะ สุกนะ แต่หม้อมันนี่มันไฟมันซุยซุยควัน เออ ว่ามันเป็นยังไงมันยังไม่ร้อนวะมันดูมันก็ไม่ไม่ร้อนเหมือนกันแต่แต่หม้อนี้สุกแล้วงานหม้อนี้แต่มันดังไฟเข้าไป มันเป็นยังไงมาบุกวัด ขนรันออกมาที่ไหนได้เหรียญหลวงตาอยู่ในนั้นเหมือนกันแต่ ผลนะเหรียญหลวงตาไม่ใช่ธรรมดาเด้ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไฟก็ไม่ร้อนเหมือนกันแต่ เออ ขนาด ขนาดใส่หม้อข้าวใส่หม้อต้มต้มหม้อหม้อต้มข้าวต้มเลยต้มไม่สุกเลยกันนะหลวงตาไม่ยอมร้อนเลยกันนะ คุ้มครองคนนะ เออเพราะนั้นเหรียญหลวงตาคราวนี้ก็แจกแจกให้ลูกหลานเป็นที่ระลึก คราวก่อนแจกที่ระลึกเป็นเหรียญ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บนยอดพระเจดีย์ และกับพระวิหารอันนั้นนะ ใส่ใส่รูปพระวิหารนะใส่รูปพระวิหารคราวที่แล้วนะ คราวนี้ใส่รูปเจดีย์นะลูกหลานแปลว่าสิ้นสุดแล้วทำเพียงสองเหรียญหลวงพ่อจะไม่ทำอีกนะลูกหลานนะ ทำแล้วก็แล้วไปนั่นแหละไม่กระลำกระเหลี่ยไม่พั้มเพื่อนะหลวงพ่อไม่ได้ทำมาไม่เพื่อซื้อเพื่อขายนะแจกคนออกไปหมดแล้วก็หมดคนออกไป แจกให้ลูกให้หลานเป็นสิริเป็นมงคล มาที่ถ้ำกลองเพลลูกหลานถ้ำกลองเพลหลวงพ่อเนี่ยแจกก่อนเลยว่างั้นเถอะ ถือว่าเป็น เออเป็นลูกหลาน อยู่ในแนวหน้าชั้นหนึ่งหน่อยแจกลูกหลานถ้ำกลองเพลก่อน เออนะ เดี๋ยวแจกต่อไปก็เข้าไปแจกบ้านตาดนะ แจกบ้านตาดเสร็จแล้วกลับวัดยังเข้าไปแจกนาคำน้อยต่ออีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวนี้วันที่จะแจกเหรียญนะลูกหลานเหรียญกล้าหาญหลวงตาที่ว่านนะ เอาตัวนี้ไปฟังมีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังอีกนะลูกหลานนะ วันนี้เป็นวันพุธที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสามปีขาน พระในวัดของเราถ้ำกลองเพลวันนี้พระทั้งหมดสิบเก้ารูปนะ ที่ลงอุโบสถเมื่อเช้านะ แล้วก็ พระเรานี่ก็มาคอยมาพักที่ถ้ำกลองเพลนะ พอฉันยังหันเสร็จแล้วท่านก็รีบเข้าไปบ้านตาดด้วยนะ ไปทำโน้นแถวนี้ไปเชื่อมไปทำไม้ทำอะไรทำทางลาดทางอะไรโอ้มากมายนะ นี่แหละให้ลูกหลานพระ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะนะไปช่วยกันทำ เพื่อบูชาพระคุณหลวงตาหาได้ที่ไหนเกิดมาทั้งภพทั้งชาติจะได้ทำ เอ่อเครื่องสักการะบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างองค์หลวงตา เพราะนั้นพระ ลูกพระหลานน้องนุ่งทั้งหลายก็รีบเข้าไปช่วยๆกันทำ แต่หลวงพ่อเองก็อยู่ คล้ายๆกับว่าเป็นหลวงปู่หลวงตาแหละมีแต่เดินมองดูจุดนั้นจุดนี้เท่านั้นเองนะ เมื่อคืนนี้ก็มา พอให้ ให้มันมืดซะก่อนว่าไร พอมืดเสร็จแล้วหลวงพ่อก็นั่งรถกอล์ฟ ตะเวนดูรอบพระเจดีย์ของหลวงตา โอ้แสงสว่างไฟเพียงพอนะไฟสปอตไลท์ส่องขึ้นไปบนพระเจดีย์สี่สามสี่ด้านแล้วก็ส่องเข้าไปใน พระวิหารหลังคาพระวิหารก็เออรู้สึกแสงสว่างพอ แต่ก็นั่งดูไปรอบๆรู้สึกเออจุดนี้ยังมืดอยู่นะลูกหลานนะ จุดนี้ยังมืดอยู่ ถ้ามืดแล้วก็น่าจะ ให้ช่วยๆกันดูนะ ของกลุ่มพ่อก็บอกสามสี่ห้าคน ตกลงกันเดินไปเออจุดนี้น่าจะเพิ่มหลักไฟมันมืดนะ เต็มเสาหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นห้านะลูกหลานนะ สองหมื่นห้าตัวหนึ่งต้น หลวงพ่อจ่ายเอาให้ทำไปในยี่สิบหกต้นมั้ง เสาเหล่านี้ยี่สิบหกต้น แล้วก็เสา เสาไอ้ประติมากรรมเสาที่ เดินที่สายใหญ่ที่ถนนใหญ่นะ ตัวนั้นประมาณสามสิบกว่าสามสิบกว่าต้น ต้นนั้นแพงลูกหลานสามหมื่นเจ็ดนะ ถ้าจงพอจำไม่ผิดนะสามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อหนึ่งต้น แต่ตอนนี้ไม่มีประติมากรรมมีแต่เสาโดเดขึ้นมามีแต่ไฟแหลกไฟ ติดเข้าไปโอ้สว่างนะลูกหลานนะ ไฟ กี่วัตต์วะเนี่ยไฟสูงกี่หลายวัตต์ที่เดียวละ หลวงพ่อก็บอกว่าให้จุดนี้ควรจะเพิ่มอีกเนอะช่วยๆกันดูเนอะ แต่มันเราก็จ่ายไปนะเพื่อสรุปแล้วก็คือหลวงพ่อทำอะไรหลวงพ่อทำให้ดีนะลูกหลานนะ ทำให้ดีให้มันจบไปเลยให้มัน สิ่งที่มันดีๆใส่เข้าไปให้มันดีให้มันจบไปเลย เราจะไม่ทำแบบ มั่วเมียแล้วทำแล้วก็ทำทำอีกไม่เอา นี่แหละเจดีย์ของหลวงตาเมื่อคืนหลวงพ่อก็นั่งรถก็ตะเวน รอบไม่รู้ หลายแห่งเหมือนกันดูดูจุดนี้จุดนั้นจุดนั้นจุดนี้ จากนั้นก็มา นั่งรถมาทำกงเพลมาพักเกือบทุ่มสองทุ่มแล้วลูกหลานนะ แต่เมื่อเช้าในลงโบสถเสร็จนะ ลงโบสถเสร็จมาตีสี่ตีห้านะลงโบสถสวดพระปฏิโมกข์ ที่ทำของเพลพระสงฆ์ทั้งหลายก็สิบเก้ารูปอย่างที่ว่านะฟังพระปฏิโมกข์ ฟัง กฎระเบียบของศีลและวินัยของพระ สุพระตรงๆเป็นผู้อยู่ในศีลและวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ในกฎกติกานี้นะอย่างเข้มงวด เออนี่แหละอันนี้ก็คือพระสงฆ์ที่สวดทุกสิบห้าวัน เออ สรุปแล้วก็คือศีลวินัยก็ไม่ใช่อื่นไกลนะลูกหลานนะ เออเราจะรับบิณฑ เออเราจะ ครองผ้า เออให้เป็นปริมณฑล เราจะนุ่งห่มให้เรียบร้อย เอ่อเราจะ บิณฑบาตโดยเคารพเมื่อบิณฑบาตเราจะเราจะแลดูแต่ในบาตรนี่ อันนี้แหละคือสวดสวดปฏิโมกข์ เอ่อเมื่อเราฉันเราจะไม่ฉันดังจับจับ เราจะไม่ฉันดังสูดสูด เราจะไม่ฉันเลียมือ เราจะไม่ฉันเลียริมฝีปาก เราจะไม่ กบแกงด้วยข้าวสุกเพื่อจะจะได้มาก เราจะไม่โยนคำข้าวเข้าปาก เราจะไม่ฉันหามกับพุ้งแก้มให้ตุย เมื่อฉันอยู่เราจะไม่พูด เมื่อฉันคำจะไม่พูดเห็นไหมพระไม่พูดกันเพราะเท่าฉัน ถ้ากระเด็นเข้ามันกระเด็นออกมามันมันดูไม่งามทั้งกินทั้งข้าวกระเด็นออกปากจากปาก เมื่อฉันอยู่เราจะไม่พูดมีเมื่อคำข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูด นี่แหละอันนี้ก็คือสวดปาฏิโมกข์ในลักษณะนี้นะลูกหลานอันนี้หลวงพ่อยกมาเป็นประเด็นให้พวกหลานลูกพวกเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนได้ศึกษาฉันสวดปาฏิโมกข์ท่านลงยังไงเนี่ยนะ ที่หลวงพ่อพูดนี่นี่ เกตเกรดหนึ่งนะในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้น อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังเนี่ยเมื่อหลวงโบสถเสร็จเรียบร้อยนะเมื่อเช้าเนี่ย หลวงพ่อก็ยังเป็นห่วงเจดีย์นะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ดูขึ้นไปดูโอ้เรียบร้อยมากเลยลูกหลานยังเหลือ ยังเหลือเก็บงานนิดนิดหน่อยหน่อยท่านเองนะ ที่เขาทำเออเป็นที่พอใจ นี่แหละเจดีย์ของหลวงตาขอ ลูกหลานขึ้นไปดูนะเกือบจะเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วล่ะ นี่แหละอันนี้ก็คือเล่าเก่าให้ลูกหลานได้ยินได้ฟัง เพราะว่าเจดีย์เมื่อเสร็จแล้วก็ เอ่อเราก็เป็นเครื่องเครื่องเชิดชูบูชาพระคุณของหลวงตาของหลวงปู่ของเรา ของหลวงปู่เพ่งก็เหมือนกันนะติดประตูเรียบร้อยแล้วแต่ยังอีกไม่นานลูกหลานคงจะเสร็จพร้อมๆกันนะดูๆแล้ว หลวงปู่เพ่งกับหลวงปู่ขาวนะ แต่ เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อก็ถามถามหลวงตาในวัดเนี่ย เพราะว่าหลวงพ่อว่าแจกถ้าว่าจ่ายค่าอะไรของหลวงปู่ขาวนะ ให้ลงบัญชีไว้ด้วยนะเขียนเขียนบัญชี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 ไว้ ยังขาดเท่าไหร่ ยังมันเป็นเงินเท่าไหร่เมื่อวานนะก็เอามาเอาบัญชีมาดู ประมาณสองล้านกว่าท่านหลวงพ่อเออเอา โอนจากบัญชีหลวงปู่ขาวเข้าไป เพื่อโอนเข้าบัญชีวัดของวัดถ้ำกองเพล เพราะถ้ำกองเพลใช้ไปก่อนถ้ำกองเพลกับคนหลอมแหลมตำรวจละเดี๋ยวนี้ <laughs> พอพอเอามาสร้างนู้นสร้างนี้สร้างนี้สร้างนั้นอย่างลูกหลานเห็นนี่นะ แต่ก็ยังแต่ยังนั้นอ่ะยังสร้างไม่มากเท่าไหร่เพราะอะไร เพราะหลวงพ่อน้อยไม่ไม่ค่อยอยู่วัดยังไปทำอยู่บ้านตาด ทำกองเพลก็เลยไม่ค่อยได้จ่ายแต่มันก็เนี่ยแหละ ทั้งประตูประตูต่อไปเนี่ยกลับมานะคงจะพัฒนาทำกองเพลนะลูกหลานนะ แต่นี่เป็นดูดูวัดบ้านตาดซะก่อนหลวงพ่อ ให้ช่วยกันไปดูบ้านตาดซะก่อน ดูพระเจดีย์ของหลวงตาจะให้พระเจดีย์หลวงตาเนี่ยเรียบร้อยสวยงาม ให้คนได้มากราบมาไหว้ เราได้ทำแล้วก็ ทำให้เต็มที่ทำให้จุดสุดอกสุดใจนะ นี่แหละอันนี้ก็เลยท่านหลวงท่านหน่อยก็เลย ปักปั๊มหัวปิกหัวปักหัวปั๊มเป็นกำลังหลัก เป็นช่วยดูบ้านตาดนะนะเพราะเองตัวท่านเองท่านคนบ้านตาดนะลูกหลาน เป็นคนลูกหลานบ้านตาดท่านหน่อยบวชมาทั้งสามสิบกว่าพรรษาแล้วนะครับ ท่านก็เป็นหลักให้ ไปช่วยการงานที่บ้านตาดนะแต่หลวงพ่อเองมาก็เป็นห่วงถ้ำกองเพลเจดีย์ของหลวงปู่ขาวเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปดูอีกนะ <laughs> พอปฏิโมกข์เสร็จแล้วขึ้นไปดูโอ้เรียบร้อยดี สวยงามต่อไปนะเขาก็จะปัดกวาดทำความสะอาดอะไร เริ่มละเริ่มทำความสะอาดละ จากนั้นก็ลงมาดูเจดีย์ของหลวงปู่ถ้ำกองเพลอีกหลวงปู่เอ้หลวงปู่บุญเพ่งอีก อันนี้โอ้เรียบร้อยสวยงามข้างในลูกหลานหลวงพ่อบอกแต่แรกแต่ที่แรกแล้ว จิ๋วแต่แจ๋วเหรอเนาะ เออจิ๋วแต่แจ๋วเหรอ เออฝีมือโอ้ ไม่แพ้ใครเลยมาทางข้างในนะ แต่เจดีย์เล็กๆแต่ว่าข้างในโอ้สวยงามลูกหลานทาญาติโยม นะเป็นที่เคารพสักการะเป็นที่กราบไหว้มันเราไม่ได้คิดอย่างอื่นเราไม่ได้หาเงินหาทองเกี่ยวกับเจดีย์ครูบาอาจารย์นะ เพียงแต่ทำขึ้นมากับไปกราบไปไหว้ แต่บางคนเขา มีตู้ขึ้นมาก็หย่อนไม่หย่อนก็ได้ไม่หย่อนก็ได้สุดแท้แต่ เราก็ไม่ได้หลวงพ่อเองคณะสงฆ์ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มาหย่อนมาก็ดีเหตุใด เพราะ จากต่อไปภายภาคหน้ามันต้องได้ซ่อมนะเรามีวัตถุแล้วใช่ไหมล่ะ มีวัตถุแล้วต้องได้ซ่อมได้แซม พอเราเดินไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมคนเดินมากๆบ่อยๆเออมันก็ มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนั่นแหละ ขนาดเดิน เห็นไหมวัดพระแก้วคนเดินมากๆจนหินก็จะเป็นร่องเป็นก่อนไปหมดนะ เพราะคนเดินมากๆนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละคนเข้ามากราบมาไหว้นะ อันนี้ก็หลวงพ่อก็บอก ศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทุกคนนะการดำเนินการก่อสร้างเต็ม วานมังกรก็นะ โรงเรียนโรงเรียนหนองหนองบัว จังหวัดหนองบัวลำพูของเราโรงเรียนหนองบัววิทยาวิทยายน เขาจะสร้างโดมอันนี้ก็หลวงพ่อเออเอา มันยังไม่เสร็จนะลูกหลานเพราะมันราคาเหล็กมันขึ้นมันขึ้นเอาเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะลูกหลานนะ อย่าให้พวกช่างเขาถอยนะให้มันจบๆไปซะ หลวงพ่อกันนั้นเดี๋ยวเขาจะประกาศเมื่อไหร่ ได้ยินว่าวันที่อะไรวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปด วันศุกร์จะมีการทอดผ้าป่าเออหลวงพ่อเออ ได้ ถ้าหลวงพ่อว่างหลวงพ่อก็จะมาร่วม คงไม่มีอะไรมั้งหลวงพ่อคงจะไปร่วมอยู่ทอมรวมหาทุน ไม่ใช่นะบอกเก่าเล่าสิบทำไม่มีอะไรกันนะเงินก็ทำของเพน แต่หลวงพ่อก็คิดอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม จตุปัจจัยที่ได้มาจากทำของเพนนิดๆหน่อยๆอะไรก็ตามแต่ทำของเพนก็พัฒนาไม่พัฒนา แต่ก็ยัง ช่วยเหลือชุมชนสังคมก็ควรจะมีอีกเหมือนกันนั่นแหละ หลวงพ่อก็มาพิจารณาอีกเหมือนกันนะเออ หลวงปู่หลวงตาทำของเพนของเราเนี่ย เอาไปให้แต่แต่ จังหวัดหนองบัวลำพูโรงเรียนหนองบัวแต่โรงเรียน ร่มเกล้าของเราเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยมองไม่เห็นหรือเปล่ามันอยู่ใกล้ๆไม่ว่าจริง <laughs> หลวงพ่อก็มองอยู่นะกำนันนะ เออกำนันนะหลวงพ่อมองอยู่เลย เดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งหลวงพ่อก็คงจะประชุม หารือกันอีกแล้วก็คงจะให้ทุน กับโรงเรียนร่มเกล้าของเราเหมือนกันนั่นแหละหลวงพ่อไม่มองมองไม่ข้ามไม่มองข้ามลูกหลานหรอกลูกหลานที่อยู่ใกล้ก็ต้อง ต้องมีส่วนต้องได้รับส่วนอีกเหมือนกันนะวัดวาศาสนา มีอะไรก็แบ่งหน้าแบ่งหลังแบ่งซ้ายแบ่งขวาไปเรื่อยนะหลวงพ่อนะนะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการ พุทธศาสนาต่อสาสาธารณชน พวกเราได้ อยู่ด้วยกันมีความจำเป็นอะไร ช่วยๆกันนะนะอันนี้ก็เราเล่าเก่าๆให้ลูกหลานได้ฟัง เอาตอนนี้ไปแล้วพอนะทีนี้นะหลวงพ่อพูดไปกันเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยลูกหลานให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษา ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ติโย วิวัชชัน
ตุสาปาโรโค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี ทีขายุโก
ภาวะอภิวา
ทานาสีเลสาเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุโดภระโดทีโร
วันนาโนปฏิภาณโน
สุขาสดาตเมธาวีสุขังสุอธิคตติ อายุงดัตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโด ติคายุยาสวะโหติยาทายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเดวตา สามธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา